สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสวนสมุนไพรสีทันดรนะคะ ต้องบอกเลยว่าพื้นที่เนี่ยก็น้อยแต่ว่าปลูกมาก ปลูกต้นไม้มาก แล้วก็คือที่สำคัญเนี่ยนะคะ ต้นไม้เนี่ยขยัน <laughs> ขยันขึ้นมากเลยไหนโชว์สิ
ในอิฐนะคะ
<laughs> แม้แต่ในอิฐดูสิคะ แม้แต่ในอิฐก็ขึ้น <laughs> ไม่มีดินก็ขึ้นเลย จะมีต้นไม้พันธุ์แปลกๆแล้วเนี่ย โอ้โห ลิ้นมังกรไม่เคยเจอลิ้นมังกรที่ไหนใหญ่ที่สุดเลย ใบใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ปลาวาฬ
<laughs> ขอบอก แล้วบอกว่าลิ้นปลาวาฬเหรอ คนเรียกลิ้นปลาวาฬ
ปลาวาฬ
ฮะ ขี้ปลาวาฬ ถ้าลิ้นมังกรมัน โอ้โห ขนาดนี้ตัวมังกรต้องตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ลิ้นมังกรแต่พันธุ์ครีบปลาวาฬ
อ๋อ ชื่อต้นลิ้นมังกร แต่เป็นพันธุ์ครีบปลาวาฬ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ย
เนี่ยดูที่ไหนที่
มะตูมแขก มะตูมซาอุ ใหญ่มาก ใหญ่มากเนี่ย
มันมีดินที่ไหนมันไปเกิดในตอหิน
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
เนี่ยดูที่ไหนอันนี้กำลังจะแทงขึ้น
โอ้ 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 ดูสิเนี่ย ต้นไม้สารพัดเลย ต้นไม้สารพัดเลยเนี่ย
ขาวจังเลย
นี่ผักแพรวไว้ทานกับแหนมเนืองอร่อยอร่อยนะคะ พอดีที่นี่เขาทำแหนมเนืองส่งด้วยนะคะ นี่เฉพาะส่วนนี้ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ นี่มะตูมซาอุใหญ่มาก ใบใหญ่มาก งามจริง ต้นไม้บ้านนี้งามจริง ว่านกาบหอย บอกได้เลยว่าไม่เคยเจอว่านกาบหอยที่ไหนใหญ่ที่สุดอย่างนี้เลย
กันว่า
ลิ้นมังกรดูสิ พันธุ์ขี้ปลาวาฬเขาจะใหญ่มากนะคะ ใบเนี่ยโอ้ยใหญ่มากเลย เนี่ยเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้ประดับไม้ใบโชว์ได้เนี่ยนะ พอดีเนี่ยจะเอาไปทำพันธุ์ไว้ก่อน จะได้ประดับสวน
ไม่เอา
นี่นะคะ นี่ ว่านกาบหอย ไม่เคยเจอเลยบอกได้เลยเนี่ย ใหญ่สุดยอด เคยแต่เจอพันธุ์เล็กๆที่นี่สุดยอดมากแล้วก็งาม ขนาดไม่ค่อยมีดินนะคะ ขึ้นขนาดนี้ เดี๋ยวจะลองไปดูซิ เอาไปสวนสิงห์ทองซิจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปดูสิ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อุ้ย สีสวยดูสิ เนี่ย ออกมาสีสวย สีสวย ดูนะคะเนี่ย ว่านกาบหอยนะคะ เนี่ยไม่มีดินเลย แต่ขึ้นได้งามมากเลยเนี่ยนะคะ เนี่ยเลื้อยไปเนี่ย ไม่มีดินเลย มีเป็นหินดูสิเนี่ย ขึ้นมาได้งดงามขนาดนี้